อ่าโอเคครับผมสวัสดีเราสมาคมคนนอนตีห้าเพื่อเล่น Taco Tuesday ของแซมมี่กันด้วยนะครับผมคนดูครับก็หวังว่าวันนี้เราจะได้ตัวที่เออเป็นอีเวนต์ทั้งหมดนะครับผมอ่ะเรามาดูเลยว่าเป็นตัวไหนกันบ้างเนาะและนี่คือตัวอีเวนต์ที่เราต้องทำการแลกนั่นเองฮะก็บอกตามตรงก็คือ <laughs> ไม่มีครับเนาะเหมือนขาดอยู่เยอะมากครับโอ้โห ทั้งหมดนี้เรามีแค่ตัวเดียวก็คือเจ้าเออแมงกะพรุนนะครับผมให้ตายเธออะต้องหาก่อนอีกหนึ่งนาทีจะอัปเดตหวังว่าจะได้นะแต่ผมว่าน่าจะได้แหละอย่างน้อยเรามีดิวลงดิวรับอยู่นะครับผมพวกเรา add brainrot ใหม่เข้ามาใน Taco Tuesday รอบนี้ด้วยซึ่งเหมือนจะมีตัวหนึ่งที่เออ เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับผมใช่ไหมเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เออต้องใช้เออต้องหาจากไม่หาจากไอ้บอนทาโก้ก็ต้องหาจากเนี่ยครับผมเห็นไหมคนดูมอเตอร์ไซค์เนี่ย ต้องหาจากทาโก้หรือไม่ก็ต้องหาจากเอ่อบล็อกนะครับผมอ่ะไว้ข้อดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมอ่าคูริโดแวมพิโลมีล้านตัวแล้วก็ชิปปิโลไอตัวน่าจะ rare สุดไหมเจ้า <coughs> เจ้าตัวที่แบบเหมือนก้อนเกลือเหมือนขวดเกลือนะครับผมสองแสนห้าขอให้โชคดีนะ <laughs> ก็หวังว่าจะอย่างนั้นก็หวังว่าจะโชคดีนี่ไงคนดูมาแล้วครับผมร้านค้าว่าโอเคมีร้านตัวกับสองล้านเอ้ยสองแสนห้าล้านตัวก็ใช้ แป๊บหนึ่งครับคุณดูครับขออนุญาตหาจากเอ่อดิวรับก่อนอ่าเราทำการใส่เจ้านี่ไปก่อนกันแล้วกันนะครับผม เออมาครับ โอ้วางอุ๊ยอะไรอ่ะ ตัวนี้ เละตัวชิป มันได้จากไหนหรอวะเขาดูไอหมานะครับผมได้จากบล็อกป่ะเขาดูหัวจำไม่ได้วะได้จากไหนแล้ววะโอ้โบริโต้โบริโต้ได้จากทาโก้บ็อกก็เอ่อไอตัวจากมอเตอร์ไซค์นะครับผมได้จากทาโก้บ็อกกันเอง
<laughs>
หูย ยากว่ะคนดูยากว่ะเรื่องดวงนี่ไม่ไหวจริงต้องรอ เอฟ ซี เปิดได้แล้วก็เอามาเสิร์ฟให้ในเซิร์ฟวีนะครับผมเยอะแบบว่าจะมีนะตอนนี้ก็ขอกำลังเล่นเฟซอีกจอหนึ่งนะครับผมกำลังต่อเฟซอีกจอหนึ่งว่าใครมีแล้วหรือยังเนี่ยครับมันอยู่ในอ่าบล็อกนี้นะครับผมคุณดู มันอยู่ในบล็อกเนี่ยนะเออว่าคนดูตัวนี้ต้องใช้ด้วยครับผม ว่าตัวนี้ใช้ด้วยโอ้ยเฮ้ มันออกตัวนี้มาครับผมแล้วต้องใช้ไอ้ไอตัวที่เป็นเพลงนะฮะเขาดู ชื่ออะไรวะจำไม่ได้ด้วยครับที่เป็นตัวเป็นเพลงนะเอาล่ะมาเปิดกันคุณดูฮะมอเตอร์ไซค์ได้ไหมมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์มาแต่คูณหกมาครับผมตอนนี้มอเตอร์ไซค์ยังไม่อุ้ยมอเตอร์ไซค์ผ่านๆแต่ยังไม่มา คูณหกมาซะก่อน <laughs> ขายทิ้งให้หมดเลย ขายทิ้งหมดเลยครับผมไม่มาว่าโอ้โหโคตรเซ็งอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ในเอ่อตัวแบบร้านใช่ไหมครับผมไม่น่าใช่เอาล่ะจอบจอบมาไม่อยากได้จอบจอบตอนนี้อยากได้ตัวอื่นมากกว่าเว้ยมันออกพันหนึ่งแล้วครับคุณดูไอตัวเอ่อไอตัวหายากสุดนะฮะออกพันหนึ่งแล้วมึงไวกันจังวะ อ่าไอบล็อกนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะมีที่เราตามหาใช่ไหมไม่น่ามีไม่น่าใช่นะครับผมแต่ก็เปิดไปครับนี่ครับได้ตุงตุงมาครับ โอ้เดอะทาโก้เซลลิ่งพีฟาสออกไวมากอุ้ย ใช่เหรอวะเนี่ยขอดูก่อนพูดอย่างนี้ขอไปดูเลยครับโอ้โหแปด ออกไวจริงออกไวจริงมันจะไม่กลับมา restock แล้วนะเดี๋ยวพยายามอยู่พยายามหาอยู่ มันจะมาแค่ครั้งนี้เท่านั้นเออหาอยู่และสมาคมคนนอนดึกมาแล้วครับผมคนดูอู้ว่า แน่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 น้องพี่จะจะเข้าไปเอาแล้วน้องพี่จะเข้าไปเอาละน้องชายรอแป๊บ รอแป๊บ เอาล่ะขนเลยนะครับน้องซีเจจัดไปครับ
Cacasito Satali.
รอบนี้ตัวนี้เป็นเออเจ้าจอบจอบริสตอร์นะครับผมโอเค
Tralalelo tralala. Los Jobsitos.
ทีนี้ก็ขาดแค่เจ้าหมานะครับผมไอหมาที่แบบว่าผมจำไม่ได้หาจากไหนแต่ว่า มันก็หายากอยู่ดีครับผมก็ดูครับเอาไปก่อนครับตอนนี้เอาไปก่อนครับผม ขอบคุณมากครับน้องพี่จะกลับมาจ่ายตอนที่มันเสร็จแล้วกันนะครับน้องพี่ขอโฟกัสนี่ก่อน thank you ครับน้องชายโอเคครับทีนี้ก็รอน้องชายคนหนึ่งกำลังเข้ามานะครับผมก็อันนี้ก็รถใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับผมจัดไป โอเคน่าจะพอแลกได้อยู่นะอุมาแล้วครับผมมาแล้วครับ อือตัวนี้จะเป็นเอ่อเจ้าฮอตสปอตแล้วก็เจ้า อุ้ยน้องชายเลิฟเสื้อสวยนะครับเนี่ยสมแล้วที่เป็นสมาคมคนนอนเช้าเพื่อ Taco Tuesday <laughs> เสื้อสวยมากเดี๋ยวจบไปเมื่อไหร่พี่จะกลับมาจ่ายนะครับน้องพี่จะกลับมาจ่ายนะพี่ขอค้นก่อนอินโดนีเซีย again โอเคสำหรับใครที่คิดถึงได้เลย จัดไปวันนี้ดูซิว่าเขาจะมีคูณสิบผมอยากได้คูณสิบเหมือนกันนะเขาดูตัวเนี้ย อยากเจอคูณสิบเหมือนกันหวังว่ารอบนี้จะเราจะได้เจ้าเมียวเมียวนะครับเพราะว่าเหมือนว่าเมียวเมียวมี ออกเออนั่นอยู่นะครับผมมีคนไทยได้อยู่เนาะอ่ะนี่นะครับผมขอขนเลยนะน้องพี่รีบครับ
Mariachi Corazoni.
ขนเลยนะครับน้องช่วยขนด้วยครับน้อง <laughs> ช่วยขนด้วยพี่รีบครับ โอเคได้สองตัวทีนี้ก็ขาดแค่เจ้าเออมอเตอร์ไซค์นะครับผมสลับเออเจ้าตัวหายากสุดเนาะอ่า เขียนมอเตอร์ไซค์ฟิลลักอุ้ยย่อยว่ะฉันไม่มีเวลามาย่อยอะไรทั้งนั้นแหละตอนเนี้ยสิ่งที่ต้องทำก็คือต้องตามหาตัวเพื่อ เพื่อตัว limited ขอบใจมากนะครับน้องชายที่ซื้อเสื้อพี่ <laughs> ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับน้องพี่ตะหาแต่ขอบคุณเอาเราไว้เจอกันนะครับน้องชายพี่ไปหาตัวใหม่เพิ่มก่อน สวัสดีครับน้องพี่ขนเลยแล้วกันนะครับอยู่ไหนครับอยู่ไหน อยู่ไหน เออนี่ครับผมมอเตอร์ไซค์จัดไปครับ อุ้ยออกไปสองและสองแสนแล้วครับผมตอนนี้เหลืออ๋อไม่ใช่เหลือเหลือสองแสนสามแล้วครับเหลือสองแสนสามแล้วครับไป
Burrito Bandito.
ขนก่อนครับ เรียบร้อยทีนี้เราก็ได้ครบแล้วดิคนดูครับใช่ไหมได้ครบแล้วสัตว์ตัวหายากสุดนะครับผมโอเคขอบพระคุณมากครับน้องโว้ยคนดูแวมไพร์แวมไพร์โซเอาไปแล้วยังไม่ได้เลยมาเจอกันนะครับน้องขอบคุณมากครับแต่ตอนนี้พี่ไม่ทันการแล้ว แวมไพร์หมดแล้วโอ้โหตัวล้านแล้วค่ะแค่ตัวเดียวโอเคงั้นเรารีบเออเอาตัวแรงแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมันจะหมดซะก่อนเนาะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไปครับขนครับฮึบไปครับ โอ้ยผิดตู้เดี๋ยวไปใช้ตู้นี้อุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งลอกอย่าเพิ่งหลอน ไปครับแม่งขนผิดตู้เลย <laughs> ขนผิดตู้เงาลาสุดท้ายครับผมขออนุญาตทำการขนเลยแล้วกันฮึบ โอเค ไปตัวท้ายในที่สุดเราก็ได้ครับคนดูมันเหลือประมาณสองแสนตัวแล้วน่าจะทันอยู่แหละคนดูทันอยู่แล้วนะไปตัวนี้มันไม่ไม่แปลกหรอกเพราะว่ามันหายากนะครับผมอุ้ยคูณแปดด้วยครับผม
Chipso and queso.
ขอติดอะไรบ้างเถอะ ขอติดฐานะอะไรบ้างเถอะโอ้โหยี่ห้าล้านว่ะก็ก็ก็โหดอยู่นะครับผมใช่ไหม โหดอยู่แต่ว่าขอติดอะไรสักอย่างหนึ่งให้ตายเถอะว่ะคนดูพระเดินชิวเลยไม่ได้เอาตัวมาป้าสถานะด้วยนะครับผมอุ้ยลืมครับโอ้โหไอตัวข้างหน้าก็ติดเอาติดเอาไอตัวนี้ก็เดินชิวไม่ติดอะไรเลยว่ะ เก่งๆงั้นก็ต้องไม่ติดอะไรก็เข้าบ้านนะเข้าบ้านนะ
Chipso and queso.
เออเจอกันจิปโอ เจอกันเด้ออู้แต่เสียดายมากแวมไพร์ไม่ทันนะครับผมเสียดายมากมันไวมากคนดูล้านหนึ่งเราขาดไอตัวเดียวอะครับผมขาดแค่ตัวเดียวเลยครับผมไม่ทันโอ้โห แต่ก็ได้ตัวหายากละไม่เป็นไรละครับผมเนี่ยขาดตัวเดียวครับคนดูไหนๆก็ไหนแล้วคนดูครับก็ขออนุญาตทำการ ย่อยเลยละกันนะฮะ ถ้างั้นเราก็ไม่น่าจะต้องการเอาตัวอะไรแล้วนะ นี่ครับ นี่ครับผมโอเคตัวนี้ secret นะไปครับ ปึ๊บโอเค ใส่ไปครับเรียบร้อยขาดอีกสองตัวครับ หวังว่ารอบนี้จะฟิลได้นะหวังว่าจะฟิลตัวดีๆนะ อ่ะขนนี่ต่อครับผมคูณแปดมันก็จักไม่ได้เลยคนดูโคตรเซ็ง
Coco Fanto elefante.
เรียบร้อย อุ้ยโคตรโชคดีคนดูครับได้ช้าง โอ จี อุ้ยช้าง โอ จี อุ้ยตัวนี้เขาหากันสามสี่หมื่นนะครับผมอุ้ยบอกตามตรงวันนี้ผมรวยแล้วครับคนดูตัวนี้เขาหากันได้คว้าคนดูช้าง โอ จี ครับโอ้โหเนี่ยสตรอเบอรี่ครับน้อง <laughs> สามสามสามหมื่นอุ้ยอุ้ยจัด ไปครับ
Coco Fanto elefante.
<laughs> จัดไปครับ <laughs> รวยเลยกูไอ้บ้าเอ้ยเอาละไปครับย่อยเลยเรียบร้อยโอ้ยย่อยปุ๊บฟิวปั๊บครับผมโอเค เกลือครับแต่อย่างน้อยก็ได้ช้าง โอ จี มาครับเสียดายนะคนดูครับใครที่แบบว่าเออไม่ได้มาเล่นตอนตีห้าก็น่าจะ อดนะครับผมอดช้าง โอ จี เลยครับตัวหายากเลยเนาะโอ้ยเสียดายมากใครที่ไม่ทันก็เจอดีแล้วกันได้พนมโอ้สามหมื่นห้าพันตัวที่รีดีออกไปมันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะแน่นอนคุณดูครับถามว่ายากมันเป็นยากดิตัวเนี้ยดูดิ ยากนะครับผมไอตัวนี้นะครับคุณดูน่าจะไม่ได้มีใครเตรียมเอาไปด้วยเนาะสลับเออไอสามตัวนี้นะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับคุณดูก็เราได้มาแล้วนะแต่ว่าเสียดายแวมไพร์มากครับคุณดูเสียดายแวมไพร์มากนะ เอาละฮะ fill time อีกรอบครับผมรอย่อยครับ รอย่อยครับ เรียบร้อยครับเกลือครับผมเกลือแจกแจกกันนะครับอ่า
Vulturino skeletono.
เอ้ยคูณสิบครับผมโอ้โอเคหวังว่ารอบนี้ โอ จี นกฮูกจะมานะครับผมก็ดูเพราะว่ารอบที่แล้วก็คืออย่างที่บอกคือคนไทยได้ครับแม่โชคดีมากครับอิจฉาครับน้องทำไมคนไทยคนนั้นถึงไม่ใช่เราบ้างนะ ทำไมถึงไม่ใช่เราบ้างวะให้ตายแต่ว่าไม่เกิดแต่กับกูเนี่ยก็ดูครับดูสภาพคูณสิบของผมครับก็ดู
Lucky Block.
แม่งต่างกันจังวะต่างจากเขาจังวะก็ดู ดูดิไม่ไม่มีอะไรเลยนะครับผมเมื่อกี้หากถามว่าราคาไหนบ้างเหรอครับผมก็เออเจ้ามอไซค์ครับผมตัวละสามสิบที่เราเออเพิ่งทำการ ดีลรับมานะครับแล้วก็เอ่อตัวนี้มาลาชิกับเจ้าล้อก็สองตัวห้าสิบนะครับผมก็นี่ถือว่าราคาก็โอเคอยู่ครับผมน่ารักมากสุดท้ายก็เจ้ารถจ็อบตัวละยี่สิบนะครับผมเราจะก็ถือตัวนี้นะแต่ว่าตัวนี้เสียดายมากไม่ได้แลกนะเพราะว่าเออมันนั้นซะก่อนนะครับผมออกแต่มาตัวหนึ่งครับคูณเออคูณสี่ครับคูณแปดคูณสิบคูณหกไม่ออกอะไรเลยคนดูโคตรสวยแถมวันนี้ยังพลาดเจ้าแวมไพร์อีกนะครับผมแต่อย่างน้อยก็ได้ช้าง โอ จี มาใส่หมวกด้วยครับน่ารักหรือเปล่าอ่าประมาณนี้ครับผม อย่างน้อยวันนี้ก็ได้ตัวหายากมานะคนดูเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับไปแล้วครับบ๊ายบาย <laughs> เซ็งว่ะ